Good morning ค่ะ Good morning everyone ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่พระธาตุยาคูนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ว่าไป
พาแม่มาค่ะ ว้าว น้ำมะพร้าวค่ะ
หนีสั่งแล้วหนีเฉยให้ยายถือให้อีก
พามาเที่ยวที่ ที่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ก็มีงานประจำปี มีตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว พาเด็กๆมาเดินเล่นได้
เหนือมาเอาสิ
Say hi พาหลานมาเที่ยวค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ข้างหลังสวยงามมากค่ะ คือเป็นทะเล ทะเลอะไรนะแม่
อืม
ทะเลตุง
ทะเลตุง
ใช่ไหมคะเขาเรียกตุง
ทะเลตุง
ทะเลตุงนะคะ แบบโหสวยมากทุกคน อยากให้ทุกคนมานะคะ ตอนนี้ก็ปีแรกเป็นปีแรกเหมือนกัน
สวยมาก
เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่า รอบๆก็จะมีออกร้านนะคะ
นั่งเล่นอยู่นี่แหละ
ออกร้านแล้วก็มีของขาย
นั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวเนี่ย
มีของกิน
เหนือไม่ถ่าย
แล้วก็ผ้าพื้นเมืองขายนะคะ
อยากไปก็มาสิ
<laughs> ตอนนี้ก็ประมาณจะเก้าโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดแล้วค่ะ ร้านค้าก็ใกล้จะเปิดครบทุกร้านแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
เฮ็ดคือเนาะว่ามันกล้วย
ไอเซฟ เซฟ
ยิ้มเมื่อเฮ็ดนานยิ้มเดี๋ยวจะซื้อแคนให้
อ่า <laughs> เราอยากได้แคนนะคะ
เออเดี๋ยวจะซื้อแคน
ทำยังกระจ
กราบตีได้ คล้องใจ อีก
อีกครั้งหนึ่งครับ เยี่ยม สาธุ โอเคค่ะ ตรงนี้สวยมากเลย ทะเลตุงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงของชาวบ้านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว วันนี้ไม่แดดด้วยนะคะ ก็อากาศดีค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ ว่างๆก็ปีหน้านะคะ เชิญนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะ ที่วัดพระธาตุยาคูค่ะ อำเภอคลองชัยจังหวัด kalasin ค่ะ ช้อปปิ้งกันค่ะ อืม แม่คุณยิงแม่ช้อปปิ้งค่ะ เดี๋ยวไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งกันค่ะ ค่ะ ผ้าไหมพื้นเมือง สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ใช่ไหม ผ้าไหมตีนแดงนะคะ สวยงามค่ะ อยากได้เสื้อค่ะ ดูเสื้อก่อน
เอาเหรอ มันจะใส่บ่ได้ค่ะเนี่ย
สีเหลือง ค่ะก็เข้ามาโซนด้านในตลาดนะคะ มีของกินด้วยค่ะ มีของกินด้วยค่ะ ขนมเยอะมาก ขนมซื้อขนมกันนะคะ
ยายที่ไหนซื้อแล้วยายถืออย่างสิ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ขนมชั้นนะคะ
เออ
<laughs> ยาย ซื้อตะกร้าใหม่แล้วก็เนี่ยค่ะ ได้ใช้งานเลย โอเคนะคะ ถ้ามาก็เอาตะกร้ามาด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว หิวข้าว กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เขายังไม่
นาจักเป็นคนเลือกเพราะว่านาจักเป็นคนจ่าย
ออกไปใช่ไหม ออกไปเลยใช่ไหม ออกไปที่รถใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปทางโน้นใช่ไหม
ก็เดินวนหนึ่งรอบก่อนนะ <laughs> เดินหนึ่งรอบกันได้ไหมคะ น้ำไหมคะ
พี่หน่อยกินก๋วยเตี๋ยวจนเบื่อแล้ว พี่หน่อยกินน้ำเฉาก๊วยแบบเนี้ยป่ะเนี่ยไป
เติมเติม
go go go
ยายเอาน้ำอะไร
อ้อย สตรอเบอรี่ก็มีค่ะ
ก็นั่นเห็นแล้ว
ตะกร้าต้องมีค่ะ ตะกร้าต้องมีสวยมาก
ขนมกล้วยค่ะ ขนมกล้วยค่ะ ซื้อฝากซื้อต้อนซื้อไปลองชิมได้เด้อค่ะ
เฮ้ยชุดน่ารักมากเลยอ่ะ ช้อปปิ้งผ้าไทยค่ะ ตอนนี้เริ่มหลงรักผ้าไทยแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันสวย หรือว่าอายุจะ ล่วงเลยมา <laughs> เนาะ อยากได้สีม่วงอ่ะ อยากได้ผ้าสีม่วง
ถ่ายรูป
นี่ตัวนี้สวยมากทุกคน สีม่วง ชิง น่ารักอ่ะ เอามา พันห้า น่ารักมาก พันห้า โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านทุ่งเงินนะคะ มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ วิวดีมากเลยค่ะ เป็นดอกบัว เอ้ย ใบบัว ใบบัวขนาดใหญ่ <laughs> แต่ลงไม่ได้นะคะ ต้องน้ำหนักไม่เกิน สามสิบ กิโลนะคะ เด็กๆลงได้ค่ะ โอเค รอก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ทิปค่ะ ทิปใกล้บ้านค่ะ คุณแม่ เหนื่อยไหมคะวันนี้ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ จิบน้ำ <laughs> รอก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านนาแม่ใหญ่นะคะ ขายกาแฟสดค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ เขียวแบบนี้เลย รอกาแฟแป๊บนึงค่ะ เย้ วิวสวยมากค่ะ เป็นทุ่งนานะคะ ไปเดินเล่น เช็คอินแล้วจ้า อ๋อ ลมเย็นมาก เขียวค่ะ เขียว อากาศดีค่ะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะ ว้าว ฮัลโหล ตอนนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรนะคะ ที่จังหวัด kalasin ค่ะ มาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ Have a nice day. Vlog ค่ะ พาเด็กมาเที่ยวค่ะ <laughs> เย้ เย้ ไป โอเคค่ะ อยู่ที่ร้านนับดาวนะคะ นับดาว กุ้งเผาค่ะ มีชิงช้าให้เด็กเล่นด้วยค่ะ บรรยากาศดีมาก เนี่ยค่ะ ว้าว อุ้ยสวยจังเลยค่ะ ชมผีเสื้อเหรอคะ นาชมผีเสื้อเหรอคะ ที่ร้านอยู่ที่ร้านอะไรคะเนี่ย
ลืม
ลืม
ลืมแล้วหิว